กันไหมว่าทำไมเครื่องประหารที่น่ากลัวอย่างกิโยตินถึงได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิวัติฝรั่งเศส สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปอีกแล้วนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนในปี หนึ่งเจ็ดเก้าสอง วันที่เครื่องมือประหารที่ถูกออกแบบมาเพื่อความมนุษยธรรม ถูกใช้งานครั้งแรกในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศส เรื่องราววันนี้ก็จะเล่าเกี่ยวกับ แบบไม่ได้แค่ว่าจะเป็นแค่เลือดหรือว่าความตายครับ แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความขัดแย้งทางการเมือง การปฏิวัติทางความคิด และแนวคิดเรื่องความเท่าเทียมที่แปลกประหลาด เชื่อไหมว่ากิโยตินถูกสร้างขึ้นมาด้วยเหตุผลทางมนุษยธรรม แล้วคนแรกที่ถูกประหารด้วยกิโยตินคือใคร วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับผม ก่อนมีกิโยตินนะ